เรียนท่านสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่านผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีเป็นโอกาสดีที่เราชาวการศึกษาจะมา ร่วมพลังกันในการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาในจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เราจะได้มาร่วมกันออกแบบว่าเราต้องการเด็กนักเรียนเยาวชนในจังหวัดนราธิวาสมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาได้มีการกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่ง มีทั้งหมด หก นโยบายนะครับ หก นโยบาย สิบเอ็ด จุดเน้น สามสิบหก ตัวชี้วัด ซึ่งคิดว่านโยบายเหล่านี้ทิศทางเหล่านี้จุดเน้นเหล่านี้ก็จะเป็นภาพฉายภาพความสำเร็จที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนในจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่ง หก นโยบาย สิบเอ็ด จุดเน้น สามสิบหก ตัวชี้วัด ซึ่งมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีไม่ว่าในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงในเรื่องของ security หรือในเรื่องของการภาวะการแข่งขันในเรื่องของ economic หรือในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคล Human Resources Development แม้กระทั่งในเรื่องของการสร้างโอกาสทางการศึกษา แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการ อันนี้เราถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ซึ่ง ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดเราได้มีการกำหนดนโยบายเหล่านี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนโยบายเหล่านี้ก็มีความสอดคล้องกับบริบทอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับ หกนโยบายที่สำคัญที่ผมต้องการสร้างการรับรู้ให้กับทุกท่านในห้องประชุมในวันนี้ซึ่งคิดว่าทุกท่านเป็นเฟืองสำคัญที่จะต้องมีการขับเคลื่อนโดยเฉพาะนโยบายข้อที่หนึ่งในเรื่องของการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพครู ผมเชื่อว่าคุณครูทุกคน แม้กระทั่งคุณครูที่นั่งห้องประชุมในวันนี้หรือที่ไม่ได้มาร่วมงานนะครับเป็นคีย์แมนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับครูคือครูคือผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ความสำเร็จคุณลักษณะอันพึงประสงค์จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คือคุณครูนะครับซึ่งจะเห็นว่านโยบายของจังหวัดนราธิวาสเราจะให้ความสำคัญกับคุณครูเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะด้านอาชีพอาจจะต้องมีการ up skill จะต้องมี re skill แล้วก็จะต้องมี new skill ซึ่งคิดว่าเป็นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดที่เด็กนักเรียนโดยเฉพาะเด็กนักเรียนในจังหวัดนราธิวาสที่จะต้องมีทักษะเหล่านี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับยุทธศาสตร์ต่อมาก็คือในเรื่องของการยกระดับคุณภาพโอกาสทางการศึกษา อย่างที่ท่านพ่อเมืองของเราได้นำเรียนว่าจังหวัดนราธิวาสเราอยู่ในลำดับท้ายๆนะครับซึ่ง สามสี่ ปีที่ผ่านมาอาจจะใช่ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ไม่ใช่เนื่องจากทุนทุนทางเศรษฐกิจ ทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็โอกาสมากมายในจังหวัดนราธิวาสเด็กในจังหวัดนราธิวาสมีโอกาสที่จะเรียนรู้เช่นเช่นเดียวกับเด็กในจังหวัดอื่นนะครับ นโยบายข้อต่อไปก็คือในเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และนโยบายที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานเชิงบูรณาการ ซึ่งผมเชื่อว่าโดยลำพังสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะเดินต่อได้นะครับเราต้องอาศัยองค์คาพยพจากทุกหน่วยงานการศึกษา ก็เลยมีกิจกรรมในวันนี้นะครับ ผมอยากจะนำเรียน keyword สำคัญ สาม ตัวในที่ประชุมในวันนี้ หนึ่งก็คือคำว่า connect เราจะต้องมีเครือข่ายในการทำงาน สอง เราจะต้องมีการ sharing จะต้องมีการบูรณาการในเรื่องของการทำงาน สาม เราจะมีการเรียนรู้ไปด้วยกันก็คือ learning นะครับ สิบเอ็ด จุดเน้นนะครับที่สำคัญนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมกันคิด สิบเอ็ด จุดเน้นในการแก้ปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะจุดเน้นข้อที่หนึ่งผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ ผมเชื่อว่าภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภาษาเปรียบเสมือนกุญแจที่จะเปิดกรุสมบัติในการเรียนรู้ในทุกแขนงสาขานะครับ เราจะเห็นว่าในจังหวัดนราธิวาสในภาพรวมเราเรามีโครงการหลายๆโครงการ ซึ่งตอนนี้มีโครงการทักษะของภาษาไทยนะครับที่ต้องการยกระดับคุณภาพการศึกษาของเด็กในจังหวัดนราธิวาสแม้กระทั่งในเรื่องของการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาการเข้าถึงอย่างทั่วถึงนะครับซึ่งช่วงที่เกิดปัญหาวิกฤตโควิดทางจังหวัดนราธิวาสเราก็ได้มีกิจกรรมหลากหลายนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงของการเกิดวิกฤตโควิดท่ามกลางปัญหามากมาย จังหวัดนราธิวาสเราก็มีกิจกรรมดีๆซึ่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเราเองเราก็ได้มีการจัดนราวิชาการออนไลน์นะครับ Virtual Nara Academic Fair สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งผมเชื่อว่าคุณครูหลายหลายท่านที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับซึ่งเรามีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมในช่วงนั้นมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ คนนะครับ จุดเน้นต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของความสามารถต่างความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ เนื่องจากจังหวัดนราธิวาสอยู่ติดกับประเทศมาเลเซีย เราจะต้องใช้โอกาสจุดแข็งเหล่านี้นะครับในการสร้างศักยภาพของเด็กนักเรียน แล้วก็เยาวชนในจังหวัดนราธิวาสในเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเอง แล้วก็การมีสังคมพหุวัฒนธรรม แล้วก็จุดเน้นอื่นๆนะครับ ก็ คิดว่า เป็นจุดเด่นที่ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดได้ร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดในทุกระดับเราได้มีการประชุมร่วมกันได้มีการกำหนดนโยบายได้มีการกำหนดจุดเน้นแล้วก็ได้มีการกำหนดตัวชี้วัดซึ่งจุดเน้นเหล่านี้ตัวชี้วัดเหล่านี้จะนำไปสู่การ ทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดนราธิวาสต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปครับ สไลด์ต่อไปครับ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็น ตัวชี้วัด ที่ผมได้นำเรียนนะครับตัวชี้วัดทั้งหมดในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของจังหวัดนราธิวาสมีทั้งหมดสามสิบหกตัวชี้วัดในสามสิบหกตัวชี้วัดก็จะแบ่งเป็นสามด้านด้านที่หนึ่งก็คือด้านผู้เรียนในตัวด้านผู้เรียนก็จะมีห้าจุดเด่นเราจะเห็นว่าในแต่ละจุดเด่นในแต่ละตัวชี้วัด ก็จะมีตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานในระดับต่างๆบางตัวชี้วัดก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสพทบางตัวชี้วัดอาจจะเกี่ยวข้องกับสชบางตัวชี้วัดอาจจะเกี่ยวข้องกับสอสนะครับอันนี้เป็นด้านผู้เรียนด้านที่สองนะครับด้านครูผู้สอนก็เช่นเดียวกันมีจุดเน้นสองตัวมีมีจุดเน้นสองจุดเน้นนะครับแล้วก็ด้านสุดท้ายก็คือด้านการบริหารจัดการก็มีทั้งหมดห้าจุดเน้น ท่านผู้ว่าได้ตั้งข้อสังเกตว่าผู้บริหารเป็นคีย์แมนที่สำคัญที่จะต้องมีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาถ้าเรามีผู้นำองค์กรที่ดีเรามี ซี อี โอ ที่ดีในการนำองค์กรต่างๆผมเชื่อว่าผู้ร่วมงานแม้กระทั่งชุมชนเองผู้ปกครองเองก็อยากเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวชี้วัดทั้งหมดสามสิบหกตัวชี้วัดเป็นตัวชี้วัดในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดนราธิวาสนะครับจะทำอย่างไรให้ตัวชี้วัดเหล่านี้เกิดเป็นรูปธรรมนำไปสู่การปฏิบัติทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสเราก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานคณะกรรมการครับซึ่งเราได้มีการแต่งตั้งประกาศคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดโดยเฉพาะคณะกรรมการนิเทศติดตามตรวจเยี่ยมจำนวนหกคณะ ซึ่งเราได้มีการแยกตามหน่วยงานต้นสังกัดเช่นผมยกอย่างง่ายๆนะครับ ในคณะที่หนึ่ง ก็จะเป็นสถานศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดโรงเรียนที่สังกัดนราธิวาสเขตหนึ่งก็จะมีผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นคนนำธงแล้วก็ในขณะเดียวกันในกรรมการชุดนี้ก็จะมีคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดคณะกรรมการอนุพัฒน์อนุยุทธและก็อนุบุคคลอยู่ในกรรมการนี้ซึ่งกิจกรรมนี้เราจะลงขับเคลื่อนจะลงนิเทศติดตามในช่วงประมาณเดือนมกรากุมภามีนานะครับซึ่งเราจะลงไป ติดตามทั้ง หก คณะทำงานนะครับในโรงเรียนในทุกสังกัดในทุกระดับซึ่งเรามีการกำหนดโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการลงไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนกระบวนการขับเคลื่อนนะครับซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่าขั้นตอนมีสามขั้นตอนตั้งแต่ในเรื่องของการร่วมคิดร่วมกันวางแผนถามว่าหกจุดเน้น หกนโยบาย สิบเอ็ด จุดเน้น สามสิบหก ตัวชี้วัดไม่ได้เกิดจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด แห่งเดียวเกิดจากการทำงานร่วมกันคิดในภาพรวมของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดและหน่วยงานทางการศึกษาเนื่องจากเรามีการเชิญผู้รู้ ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลของแต่ละสังกัดมาช่วยกันคิดทำให้เกิดนโยบายการขับเคลื่อนทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับจะอยู่ในขั้นตอนของการร่วมคิดร่วมวางแผนก็คือจัดทำบันทึกข้อตกลงซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมีการประชุมวางแผนการนิเทศแล้วก็ดำเนินการนิเทศซึ่งเป็นกิจกรรมต่อไปและสุดท้ายเราจะมีการประชุมถอดบทเรียนเพื่อที่จะนำเสนอผลการขับเคลื่อนในภาพรวมของจังหวัดนราธิวาสว่ามีทิศทางเป็นอย่างไรนะครับซึ่งปีนี้เราถือว่าเป็นการทำงานปีที่สองปีที่แล้วเราได้มีการทำแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ผมอยากจะนำเรียนให้กับที่ห้องประชุมนี้ได้รับทราบนะครับซึ่งจะมีคณะกรรมการต่างๆนะครับวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ชาวการศึกษาในทุกสังกัดโดยเฉพาะพ่อเมืองของเราที่ได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับซึ่งเราจะเห็นว่า โดยลำพังสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสจะทำงานเพียงลำพังคนเดียวไม่ได้ ในจังหวัดนราธิวาสมี สังกัดในเรื่องของการจัดการศึกษามากมายถ้าการจัดการศึกษาเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์นั่นหมายถึงว่าแต่ละจิ๊กซอว์จะต้องมาต่อกันเพื่อให้เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบ ผมกำลังจะสื่อว่าการทำงานที่ดีที่สุดเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าเด็กนักเรียนอยู่ในสังกัดใดอยู่ในโรงเรียนใดแต่เด็กเหล่านี้คือเยาวชนของจังหวัดนราธิวาสนะครับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางในการประสานงานนะครับเพื่อเป็นการฉายภาพรวมในการขับเคลื่อนการทำงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดผมมี วี ที อาร์ ที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีนะครับเชิญชมครับสวัสดีครับ
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสมุ่งมั่นดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนา พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นหลักในการทำงานซึ่งคาดหวังว่าผู้เรียนทุกช่วงวัยจะได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสมีอำนาจหน้าที่และรับผิดชอบงานของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด คณะอนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ คณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษา คณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดด้านบุคคล การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ติดตามประเมินผล การปฏิบัติงานของหน่วยงานและสถานศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประสานงานเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านวิชาการ การนิเทศและแนะแนว การตรวจสอบด้านการบริหารการเงินและการบัญชี และภารกิจตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ห้า ด้านดังนี้ ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง การสร้างเสริมและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สทจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ส่งเสริมการจัดงานร้อยปียุวกาชาดไทย และการนิเทศการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษา สร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และปลูกฝังแนวทางการจัดการความขัดแย้งโดยแนวทางสันติวิธี ส่งเสริมศักยภาพการตรวจติดตามความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประเมินคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นพลเมืองของผู้เรียนทุกช่วงชั้น ด้านการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันและการวิจัย การส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อการจัดทำรูปแบบและแนวทางพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัด ตามพรบพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีสถานศึกษาจำนวน ห้าสิบสาม แห่ง เข้าร่วมนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดนราธิวาส ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคนให้มีคุณภาพ การพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ การเสริมสร้างศักยภาพบุคคลของสำนักงาน ขับเคลื่อนการสร้างองค์ความรู้ทางทะเลและมหาสมุทร การประสานงานการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง การประเมินคุณภาพผู้เรียนหรือ เอ็น ที ป สาม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอ เน็ต ป หก ม สาม และ ม หก การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอิสลามศึกษาหรือ ไอ เน็ต อิสลามศึกษาตอนต้นตอนกลางและตอนปลาย การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบหรือ เอ็น เน็ต และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษาหรือ ฟีเน็ต ด้านการจัดการศึกษาบนความหลากหลายและเท่าเทียม การดำเนินงานให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทุนการศึกษาต่างๆ เช่น ทุนการศึกษาพระราชทาน ภายใต้มูลนิธิ ทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หรือมทส ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ ทุนสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ ทุนการศึกษาของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ทุนการศึกษารายปีต่อเนื่อง ผู้ได้รับผลกระทบสืบเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นต้น ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการ การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด การขับเคลื่อนการยกระดับการศึกษาและประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัด โดยผ่านกลไกของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หรือกสจ จัดทำฐานข้อมูลและระบบติดตามประเมินผลระดับพื้นที่ เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนเป้าหมายของสหประชาชาติ ว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา เอส ดี จี ซี การตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายและยุทธศาสตร์ จากการดำเนินงานเชิงบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายจังหวัดที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของพื้นที่ และนโยบายที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนทุกสังกัด ประกอบด้วย หน่วยงานการศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช สำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษหรือสสส กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวกระทรวงมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ในการบูรณาการเชิงพื้นที่ทุกตารางนิ้วในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสเปรียบเสมือนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการระดับจังหวัดและเป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการระดับจังหวัด ยังคงมุ่งมั่นดูแลประสานงานส่งเสริมและร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกระดับและทุกสังกัดร่วมกับหน่วยงานการศึกษาจังหวัดนราธิวาสในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพสร้างโอกาสความเสมอภาคความเท่าเทียมและพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางการประสานงานเชิงบูรณาการด้านการศึกษาภายใต้สโลแกนเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง No one left behind.